รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ชอบไม่กลัว ชอบไม่กลัว ชอบไม่กลัวชอบไม่กลัวชอบไม่กลัว
จะเช้าก็ยังไม่กลัวยังไม่ชัวร์ว่าจะกลับตอนไหนจะเช้าก็ยังไม่แค่ขอแค่มีเธอจับมือฉันไว้และไม่เคยมีใครเกินวารีดำเนินเดินผู้อยู่แล้วเลยยืนรอแต่ฮีมีคู่อยู่แล้วเลยจอบอ
ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย ไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
สนับสนุนโดยบาบาร่าสวยเด้งเสกได้
ผมแมนครับ
แมน 100% ไหมเนี่ย
ผมแมน 100% ครับ
นึกภาพนะอย่างคุณเนี่ยน่าจะเป็นกระเทย เหมือนตุ่มใหญ่ๆแล้วมีผมแปะอยู่บนหัวเนี่ยคงทุเรศน่าดูเลยนะ
คือถ้าพี่พยายามจะทอนหรือพยายามจะหาเงินมาทอนตั้งแต่แรกนะคะแต่7 บาทหนูปัดให้พี่ได้ค่ะพี่เล่นไม่แคร์ใครแบบเนี้ยขับวนไปค่ะ
เอ้าไปก็ไป
ขับวนไปค่ะ จอดค่ะ
คุณตะกี้นี่มันรถใหม่มึงนะอีแนนมึงขี้บนรถไม่ได้
ต้องมีอะไรลองได้สักอย่าง
อยู่จะให้กูเลิกแบบนี้ไม่ได้หรอก
เออมันต้องอย่างนี้สิเพื่อนกูมึงต้องไฟเพื่อของที่มึงรัก
สวยงามมากค่ะประทับใจปลื้มปริ่ม
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แต่อย่างน้อยนะกูก็ว่า มันอึดอัดอะเล่นบทตดเล่นบทตดเล่นบทตดอะไรอย่างเงี้ยดูไม่คืออะ
ไม่น่าค่ะ มึงเนี่ยน่าจะสะดวกใจสะดวกกายสบายทุกอย่างหมดที่สุดแล้วค่ะอ่ะ
ถูก นี่สองคนนี้
ว่า
พอ
อะไร
ละครจบแล้ว หาอะไรทำกันดีกว่า ไปเที่ยวกันดีกว่า
อืม ดี
เป็นดารามีเงินแล้วดังแล้ว ต้องใช้เงินก้อน ต้องใช้เงินร้อน เงินเข้ามาใช้ไปให้หมด
ถ้าอยากจะไปเที่ยวนี่เลยกูบอกเลยไปบางแสนใกล้มากอาหารอร่อยแล้วบอกเลยถ้ามึงอยากจะผ่อนคลายมึงไปอยู่ที่ทะเลส่วนกูเดี๋ยวจะหนีไปดิวผู้ชายให้อยากได้เท่าไหร่300 500มีนะคะบอกเลย
นี่ไงหนังหน้าไม่ดีต้องเป็นสายเปย์ไม่เอา หาอะไรที่มัน adventure ไปไกลๆหน่อย
ถูก
เกาหลี
เหรอ
คนแซบอ่านเซอร์ คนเด๋ออ่านดี
จะบทเจ้ากรนะคะสัมผัสนอกสัมผัสใน
ดี
ปกติสัมผัสแต่นอกนะ
อ่ะเกาหลีไปซื้อ
เกาหลีนะ
ตามนั้น
นี่แหละครับที่มาที่ไปที่สหายทั้งสามเนี่ยตกลงปรงใจใช้เงินก้อนไปเที่ยวเกาหลีกัน แต่ปิงปองดูเหมือนจะอิดออดเล่นตัวซะเหลือเกินนะครับอ๋อหรืออาจจะเพราะว่านางเนี่ยไม่เคยไปประเทศนอกก็เป็นได้
ก็คือนั่นแหละหนูไม่เคยไปไหนเลย หนูอยู่แต่ เจเจกีนแล้วหนูก็ ไปกลับลงเกลืออะไรอย่างเงี้ยไกลสุดของหนูก็คือไปเชียงใหม่แล้วรอบนี้ก็ได้มาเกาหลีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าไปประเทศนอกหรืออะไรต้องทำยังไงต้องมีทำพาสปอร์ตต้องเตรียมเสื้อผ้าต้องทำทุกอย่างอะไรเงี้ยตื่นเต้นมากค่ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไปเที่ยวต่างประเทศไปเกาหลีสนุกจะตายมึงอ่ะชอบชัวร์
เออ
ไกลบ้านชิบหายเลย แล้วกูนี่กินยากด้วย
มึงเนี่ยนะกินยาก
กูกินคีนไง ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีอาหารคีนแบบว่าไดเอทให้กูกินกูก็ต้องกินขี้กินขี้กินขี้มะถูกมะเมืองเขาอะแล้วภาษาอีกอะไรอีกถูกไหมเขาเกลียดตุ๊ดหรือเปล่ากูไปแอลเขาก็โดนต่อยกูโดนต่อยกูโดนต่อยมาทำไงล่ะคะแหม
ลำไย เรื่องเยอะ
อืม
ไม่ไปก็ไม่ต้องไป โทรชวนคนอื่นก็ได้
จริงใครดีอ่ะ นี่ไงไอซ์สึ
แซ่บ
แซ่บมากนางเป็นนายแบบอยู่ที่เกาหลีด้วยนางจะต้องแบบโปรมาก
ไอซ์ณัฐรัตน์คือนายแบบทีมชาติไทยคนแรกบนรันเวย์เกาหลี ผลงานเด่นๆเลย คือได้ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในงาน Seoul Fashion Week 2015 ซึ่งถือว่าเป็นงานของวงการแฟชั่นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แถมยังมีผลงานถ่ายแบบเล่น MV ของเกาหลีอย่างต่อเนื่องด้วยนะ มีความเก๋าเข้าเส้นขนาดนี้ ไม่ชวนไปเกาหลีไม่ได้แล้ว
ๆโทรจิกเลยเอามือถือมา
มึงมีเบอร์เหรอ
กูไม่มีกูแบบมึงมีใช่ไหม
กูไม่มี
เอ้า
ยืมโทรศัพท์มึงหน่อย
มึงติดต่อเลย เอาของกู
แต่มึงไม่ไปนะ
อ่ะอีห่ามึงง้อกูหน่อยสิ
ไม่ มึงไม่ต้องไป
ไปสิคะพี่เต๋อขา
ไม่
ฮัลโหลพี่ว่าไงครับ
ฮัลโหล ไอ้เสือ อยู่ไหนวะ
เนี่ยพี่อยู่แถวสุขุมวิทเนี่ยพี่ก็กำลังกลับบ้านเดินแบบมาพี่ว่าไงพี่
อยู่แบบเดินบ้านแบบไอ้เสือ
เดินแบบที่บ้านเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
ยังไงวะ
เอางี้ไอ้สื่อเพชรมีโปรเจกต์ไปเที่ยวเกาหลีกันลุยๆมันๆไปเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอพี่สนใจดิมีใครบ้างอ่ะพี่
ไปปะ มีพี่ไปละคนหนึ่ง
แล้วก็เพชรด้วย อีตุ๊กไม่รู้ไปเปล่า
อีปิงปองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิไอ้สื่อไปป่ะเดี๋ยวพี่พาทัวร์เอง
เอ้า มึงเป็นตุ๊ดไม่ใช่เหรอ
ไอ้สื่ออยู่ป่ะเนี่ย
อยู่ครับแล้วแต่
ไปเปล่าเดี๋ยวพี่พาทัวร์เองอยากได้อะไรเดี๋ยวพี่จัดให้ทุกอย่าง
พาน้องไปทำอะไรจะพาน้องไปทำอะไร
เที่ยวอ่าง
เข้าเรื่อง
ตกลงไปไม่ไป
ไอ้สื่อไปพี่ก็ต้องไปดิ มาด้วยกัน
ทำไมต้องแมนวะ
อ่ะก็อยาก take care น้องเขา ง่ายๆแมนๆลุยๆไป
แมนแมนนะได้เลยครับได้เลยครับไปครับ
ถ้าไอ้ไปพี่พาทัวร์เอง มาเลย
ไปนะ
โอเคพี่ได้เลยเจอกันครับลุย
โอเค
ดี
ไม่สวยอย่าเรื่องเยอะโอเคงั้นเดี๋ยวเรานัดรวมพลวางแผนกันก่อนไป
ไป
ที่ร้านอาหารเกาหลีเดี๋ยวส่งโลไปให้โอเคเปล่า
โอเค
แต่ตอนนี้ไปจัดกระเป๋าก่อนเนาะไอซื่อเตรียมถุงยางไว้ด้วยนะ
เขาจะไปที่ร้านอาหารเกาหลีกันก่อน
จะเอาถุงยางไปร้านอาหารทำไม
เอาเผื่อฝนมันตกไงจะได้เหมือนว่าเอาถุงยางเนี่ยไปคลุมพวกโทรศัพท์บ้างหรือว่าเป็นผุ่นกับพวกอะไรต่างๆ
อ่ะไอ้สื่อเดี๋ยวเจอกันบาย
ลองดู
ส่วนหนึ่งคือผมเนี่ยเคยทำงานที่เกาหลีมาก่อนแล้วได้มาร่วมงานกับพี่ๆทั้ง3คนผมแบบ ตอบตกลงทันทีเลยครับ
ทุกอย่างที่เป็นเกาหลี
ครับ
อาหารเกาหลีเราจะกินภาษาเกาหลีเราจะเรียนพูด featuring กับคนเกาหลีเราก็จะทำ
จัดไป แล้ว
ดี
ผมเคยแล้วพี่
ฮะฮะฮะ
ใช่ไหมฮะ ผมต้องการชาสักหนึ่งแก้ว
พี่เต๋อจะบ้าเหรอเขามีไว้ทำอันนี้
อะไรอะ
ได้ผมเนี่ยได้ผมแล้ว
อ๋อกินข้าวกิน
ได้ผมเลย
นั่งกินอยู่แล้วบอกว่าผมเสียทรงไง
ข้าว ร้อนผมเสียทรง
สนับสนุนโดยบาบาร่าสวยเด้งเสกได้
ทุกอย่างที่เป็นเกาหลี
ครับ
อาหารเกาหลีเราจะกินภาษาเกาหลีเราจะเรียนพูด
จัดไป แล้ว
featuring กับคนเกาหลีเราก็จะทำ